นะลงทุนในท้องถิ่นจะยิ่งทำให้เกิดการจ้างงานก็คือน้ำประปาดื่มได้ <laughs> ถ้าเรายกระดับน้ำประปาทั้งประเทศจะเกิดการจ้างงานการผลิตท่อ <laughs> เดี๋ยวแป๊บนึงนะขออนุญาตขำแป๊บนึง ขอเวลาขำหน่อย อ่ะถูกไหมคะ เสร็จแล้วเนี่ย การที่บอกว่าลงทุนสร้างนู่นนี่ขึ้นมาเกิดอุตสาหกรรมใหม่ๆเกิดขึ้นแน่นอนค่ะนี่คือสิ่งที่เพื่อไทยทำแล้วคุณมาค้านหาหาอะไรคุณมาพูดอะไร นะคะ สมองมีคิดแค่น้ำประปาดื่มได้ พอน้ำประปาดื่มได้ประเทศกูจะรวยเลยพอน้ำประปามันดื่มได้ประเทศนี้จะขับเคลื่อนเศรษฐกิจกันใหญ่โตประชาชนทุกคนจะมีเงินเต็มกระเป๋าอุ้ยอีบ้า <laughs> ต้องพูดอย่างนี้เลย นะคะ วันเนี้ย คือคนที่ออกมาพูดเนี่ยนะคะดิฉันพูดได้เลยค่ะว่า ถ้าคิดว่าประเทศเป็นลาป่วย นะคะแล้วคุณจะต้องไปรอน้ำประปาดื่มได้ แล้วคุณจะต้องไปรอเก็บภาษีจากคนรวยๆเพื่อที่จะมาทำรัฐสวัสดิการแบบที่คุณต้องการจะทำเนี่ย ทำไมเพื่อไทยเขาคิดไม่ออกล่ะคะมันดีอ่ะ แล้วมันไม่ต้องถูกด่าด้วย แล้วกรณีของการที่คุณพูดบอกว่าพรรคเพื่อไทยเนี่ย นะคะทำแบบนี้ คือสร้างเรื่องสร้างราวเพื่อที่จะให้ถูกมองว่า โครงการนี้มันไม่มีทางทำได้แล้วก็จะมีนักร้องไปร้องในที่สุดนะมีการ ระงับ หรือการวินิจฉัยให้ทำเนี่ยก็เข้ารับเพื่อไทย เพื่อไทยต้องการอย่างนี้ไม่ใช่เหรอเพราะจริงๆเพื่อไทยก็รู้อยู่แล้วว่าไม่มีใครได้อ่าไม่มีใครทำตรงนี้ได้และสุดท้ายคนไทยจะไม่มีใครได้เงินหนึ่งหมื่นบาทแม้แต่คนเดียว ทัศนคติแบบนี้ดิฉันพูดได้เลยค่ะว่าดีแล้วที่พวกคุณไม่ได้เข้ามาเป็นรัฐบาล นะคะ นะคะ ทีนี้คุณบอกว่าการลงทุนนั่นก็คือน้ำประปาดื่มได้ อุ้ยนี่มึงอยู่ไหนมามึงคืออะไรพูดอะไรเนี่ย คือพูดเอามันเอาเท่เอาเก๋หมดเลยแล้วก็ด้อมก็ชื่นชมสรรเสริญ น้ำประปาดื่มได้ถ้าเรายกระดับน้ำประปาทั้งประเทศจะเกิดการจ้างงานการผลิตท่อถามว่าการจะยกระดับน้ำประปาให้ดื่มได้เนี่ยทำได้นะภายในพฤษภานี้ไหม แล้วพอคุณทำได้เนี่ยนะเงินที่จะไหลเวียนมันจะเป็นกี่เดือนอ้าว ไม่ต้องใช้คน คือโอ้โห บอกเลยค่ะว่าถ้าคิดได้แค่นี้ นะคะ แล้วก็บอกอีกนะคะบอกว่าเมื่อภาคธุรกิจเห็นว่ามีความต้องการชัดๆเขาก็จะลงทุน สร้างนู่นสร้างนี่ขึ้นมาเกิดอุตสาหกรรมใหม่ๆเกิดขึ้นฉันบอกคุณสิริกัญญาหรือคุณใหม่เอาไว้เลยนะคะว่า นี่คือสิ่งที่รัฐบาลเพื่อไทยกำลังทำอยู่คุณค้านหาหาอะไร นะคะ เมื่อภาคธุรกิจเห็นว่ามันมีความต้องการชัดๆเขาก็จะลงทุนคือเขาไม่ต้องการที่จะเห็นน้ำประปาดื่มได้ค่ะคนจะลงทุนน่ะ รู้ไหมว่าการที่คนจะลงทุนเนี่ยเขาดูตรงไหนเขาดูความน่าเชื่อถือของรัฐบาลค่ะคุณ ต้องไปเกิดใหม่ไหมเนี่ย การลงทุนของเอกชนหรือพวกที่เป็นนักธุรกิจหรือนักลงทุนอะไรก็แล้วแต่สิ่งสำคัญที่เขาจะดูก็คือเสถียรภาพของรัฐบาล สิ่งสำคัญที่เขาจะดูก็คือการวางตัวรัฐมนตรีนะคะแต่ละกระทรวงเป็นที่น่าเชื่อถือไหมเก่งไหมมีมีมันสมองไหม มีความคิดไหม ไม่ได้อยู่ที่น้ำประปาดื่มได้ แล้วก็ไม่ได้มาคิดว่าประเทศเป็นเหมือนลา ดิฉันบอกว่าถ้าคุณคิดว่าประเทศนี้นะเปรียบเสมือนลาพวกคุณเป็นอะไร นะคะอยากเป็นลาก็เป็นไปคนเดียวค่ะ วิธีการกระตุ้นเศรษฐกิจที่หลายประเทศนิยมทำคือการลงทุน ยิ่งลงทุนขนาดเล็กจะช่วยเพิ่มการจ้างงานได้ นะลงทุนในท้องถิ่นจะยิ่งทำให้เกิดการจ้างงานก็คือน้ำประปาดื่มได้ <laughs> ถ้าเรายกระดับน้ำประปาทั้งประเทศจะเกิดการจ้างงานการผลิตท่อ <laughs> เดี๋ยวแป๊บนึงนะขออนุญาตขำแป๊บนึง ขอเวลาขำหน่อย <laughs> อ่ะ นะคะ เมื่อการเมื่อภาคธุรกิจเนี่ยเห็นว่ามีความต้องการชัดๆเขาก็จะลงทุนสร้างนู่นสร้างนี่ขึ้นมาเกิดอุตสาหกรรมใหม่ๆเกิดขึ้น พูดตรงๆเลยนะคะ ดิฉันเห็นในพวกหลายคน นะที่เขาโพสต์หรือแสดงความคิดเห็นอะไรเนี่ยก็ยังน่าฟังเหมือน คือเราคิดว่า นะคะการกระตุ้นเศรษฐกิจที่หลายประเทศนิยมทำการลงทุนใช่แล้วคุณจะเอาอะไรมาลง คุณต้องมีทุนก่อนไหมและนั่นคือจุดประสงค์ของรัฐบาลนี้ที่ต้องการแจกหนึ่งหมื่นบาทให้กับประชาชน นะคะ แล้วก็โดยเฉพาะที่เขาบอกว่า ถ้าเกิดเขาเป็นรัฐบาลเนี่ยนะคะสิ่งคือเขาจะไม่กู้ล่ะ แต่เขาจะไปเก็บเอาจากภาษีพวกคนรวย คนที่รวยระดับมีสามร้อยล้านห้าร้อยล้านขึ้นไปเนี่ย เขาจะเก็บภาษีคนพวกเนี้ยมาทำ แล้วทีนี้ฉันถามว่าแล้วมันทำได้เลยเหรอ ในรอบปีของภาษีเนี่ยคือคุณขึ้นมาถึงปุ๊บคุณจะไปเก็บภาษีเขาเลยมันไม่ใช่นะ ภาษีมันก็จะเสียกันเป็นเขาจะมีระยะเวลาหรืออะไรอย่างเงี้ยคือถ้ารัฐบาลต้องการจะทำโครงการอะไรก็แล้วแต่แม้แต่ สามพัน บาทของผู้สูงอายุเนี่ย แล้วคุณใช้คำพูดนี้ฉันก็เลยบอกอย่างนี้ค่ะว่าใช่คุณคิดเนี่ยมันถูกแต่คุณไม่ได้รู้เหรอคะว่าในประเทศไทยเนี่ยนะเปอร์เซ็นต์ของคนที่มีเงิน เป็นหลายร้อยล้านขนาดนั้นเนี่ยนะมันมีกี่เปอร์เซ็นต์คือคุณจะเก็บภาษีคนที่ อยู่ในประเทศไทยเนี่ยมีเพียง สามเปอร์เซ็นต์ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะหรือประมาณกี่ล้านคนมีไม่กี่ล้านคนนะคะที่เขามีเงินขนาดนี้แล้วคุณจะเอามหาศาลห้าแสนกว่าล้านเนี่ยไปทำ คือความคิดตรงนี้ดิฉันบอกว่าพวกด้อมแม่งก็ยังอวยกันได้มึงอวยกันไม่ลืมหูลืมตากูสงสารจริงๆค่ะ คือคุณคุณไปคุณไปรู้ไหมฮะว่าโครงโครงสร้างการเงินการคลังเนี่ยนะคะคุณก็เรียนมาแหละคุณอยู่สถาบันที่ มันเป็นสถาบันที่โจมตีรัฐบาลมาโดยตลอดก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าถ้าก้าวไกลเป็นรัฐบาลสถาบัน ที ดี อาร์ ไอ จะมีท่าทีต่อประเด็นของอ่านโยบายที่มันก็ต้องใช้เงินเหมือนเหมือนกันก็คือห้าแสนกว่าล้านเช่นเดียวกัน แต่การหาเงินของเขาก็คือเขาเท่ตรงที่เขาไม่กู้ เขาไม่กู้เพราะอะไรเขาไม่กู้เพราะว่าเขาเนี่ยจะไปเก็บภาษีจะไป จกเอาจากกระทรวงนั้นกระทรวงนี้แล้วก็โดยเฉพาะจะไป ลดขนาดกองทัพจะไป เอาเงินที่เป็นงบประมาณไปซื้อนู่นนี่นั่นเนี่ยนะคะเอามาทำซึ่งคุณยังทำไม่ได้ นี่เพื่อไทยเขารู้ดีเขาถึงถึงได้ทำแบบนี้ นะคะ คือสิ่งที่พรรคก้าวไกลจะทำเนี่ยมันทำได้แต่ต้องใช้เวลาแต่คุณจะกระตุ้นตอนนี้คุณถามว่าคุณคิดยังไง อยู่ดีๆคุณเดินไปเก็บภาษี เพื่อที่จะเอามาทำตรงนี้ฉันถามว่าคนรวยเนี่ยนะคะ คนรวยเขาก็เป็นคนที่เสียภาษีเหมือนกันถูกต้อง นะคะแต่ถามว่าแล้วคนรวยเขาผิดเหรอเขาผิดเหรอที่เขารวยอะ <laughs> นะ ก็ทุกคนเป็นคนไทยแล้วก็อยู่ภายใต้การบริหารของรัฐบาลซึ่งรัฐบาลต้องดูแลหมดแหละคุณจะรวยจะจนเขาก็ต้องดูแลฮะจะมานั่งเลือกบอกว่ากูจะดูแลแต่คนจนมันไม่ใช่ นะในขณะในขณะเดียวกันก็ต้องให้ความเขาเรียกอะไรนะให้การดูแลหมดนั่นแหละค่ะและที่ฉันบอกว่า นะการลงทุนยิ่งขนาดเล็กจะจะช่วยเพิ่มการจ้างงานได้ซึ่งลงทุนในท้องถิ่นจะทำให้เกิดการจ้างงานนี่ฉันก็บอกว่าก็นี่ไง ลงทุนขนาดเล็กก็คือหนึ่งหมื่นบาทนะเอาไปซื้ออะไรต่ออะไรมาลงทุนนะขายของกันอะไรกัน นี่คือสิ่งที่ รัฐบาลทำไมถึงต้องให้หนึ่งหมื่นบาทอ่ะไม่ได้ให้ไปซื้อข้าวสารอาหารแห้ง ให้เอาไปลงทุนเอาไปต่อยอดซึ่งพอถึงตรงนั้นเงินไหลเข้ากระเป๋าแล้วเดี๋ยวมันก็จะคิดได้เองค่ะว่ามันจะทำอะไร พูดได้ยังไงฮะถามหน่อย พูดได้ยังไง นะคะทีนี้ที่ฉันพูดบอกว่าอย่างนี้ค่ะถ้าสมมุติว่าในพรรคของคุณเนี่ย นะคะมีความคิดเห็นเกี่ยวกับดิจิตอลวอลเล็ตแบบนี้ คือเราไม่ได้ว่าเราคุณเป็นฝ่ายค้าน นะคะแต่คุณไม่ได้มาขัดขวางสิ ถ้าการจะขัดขวางเรื่องดิจิตอลวอลเล็ตเนี่ยนะคะก็คือคุณต้องไปทำในสภาไหมการออกมาแสดงความคิดเห็นหรืออะไรแบบนี้ ดิฉันบอกว่าประชาชนจะเข้าใจได้ไหมว่าพรรคคุณน่ะ โดยเฉพาะพวกคุณน่ะ วันนี้ลืมแล้วก็ไม่พูดถึงเรื่องการคุกคามทางเพศหรือแม้กระทั่งการที่ขับสสออกจากพรรคเพื่อให้เขาไปหาพรรคใหม่อยู่ได้ภายในสามสิบวันนี่เป็นการลงโทษที่ฉันบอกว่ามันก็เหมือนไม่ได้ลงโทษนั่นแหละ ทำไปเพื่ออะไร นะคะ สุดท้ายแล้ววันนี้พวกคุณไม่ได้พูดถึงพฤติกรรมของพวกคุณเองเลย หันมาไล่ตีหรือไล่บี้เอาดิจิทัลวอลเล็ตอย่างเอาเป็นเอาตายทั้งๆที่จริงๆแล้วนะคะโครงการนี้ ประชาชนเขาต้องการนั่นไม่ได้หมายความว่าพรรคคุณซึ่งอวดอ้างตัวเองว่าเป็นพรรคที่ ดูแลจะเข้ามาดูแลประชาชนเป็นพรรคของคนรุ่นใหม่จะมาปฏิรูปนู่นนี่นั่นเนี่ย แต่ในขณะเดียวกันคุณมันย้อนแย้งอะในขณะที่คุณบอกว่าเศรษฐกิจเนี่ยมันไม่ได้แย่ถึงขนาดนั้น แล้วต้องรอให้มันแย่ก่อนเหรอคะ ต้องรอให้มันแบบโอ้โหนะต้องให้ทุกคนถือกะลาขอทานก่อนเหรอฮะถึงจะขึ้นมากระตุ้นน่ะ เฮ้ยเพื่อไทยทำถูกแล้ว นะคะแล้วบอกว่าตรรกะอย่างนี้ คุณจะมาบริหารประเทศที่มันสะสมปัญหาหมักหมมมาตั้ง เจ็ดแปด ปีคุณจะทำได้ยังไงมันไม่ยิ่งซ้ำเติมปัญหาเหรอ แล้ววันนี้ไม่รู้จะพูดอะไรก็โจมตีดิจิทัลวอลเล็ตอย่างเดียวเลยนะวันนี้กรจาติกวณิชก็ออกมาพูดว่าไม่เห็นด้วย โครงการนี้จะทำให้เกิดความเสียหายนู่นนี่นั่นในขณะเดียวกันตอนที่คุณเป็นรัฐบาลคุณน่ะก็กู้ทำไมไม่พูด นะคะแต่มันเป็นการกู้เพื่อไปทำโครงการนู่นนี่นั่นโครงการไทยเข้มแข็งเนี่ยนะคะถูกตั้งคำถามว่าตกลงใครเข้มแข็ง นะคะ ถ้าเกิดว่าคิดว่าประเทศนี้นะคะมันจะเป็นอ่าเขาเรียกอะไรนะมันไม่มีทางที่จะเจริญได้ถ้าไม่ได้เป็นพรรคคุณเป็นรัฐบาลดิฉันขอบอกเลยค่ะว่าฉันเถียงตายห่าเลยต่อให้เลือกตั้งอีกกี่ครั้งก็จะเลือกเพื่อไทย นะคะมันไม่มีความเป็นไปได้ในสิ่งที่คุณพูดแล้วนอกจากนั้นเนี่ยนะตรรกะของคนพวกนี้เดี๋ยวคืนนี้เห็นบอกธนาธรก็จะมาพูดเรื่องดิจิทัลวอลเล็ตหลังจากที่หายไปละแบบเงียบหายไปเลย นะคะอยากพูดอะไรก็พูดค่ะ เพราะว่ารัฐบาลเขาคิดดีแล้วแล้วเขา คือวิธีการคิดของเขาที่มาโจมตีในวันนี้ไม่ได้ไม่ได้ต้องการว่าจะล้มเลิกโครงการนี้เพราะกลัวประชาชนด่าห้าสิบล้านคนนะคะ ถ้าทัวร์ไปลงสักครึ่งหนึ่งนะฮะสองร้อยห้า อะไรนะคะอ่ายี่สิบห้า ยี่สิบห้าล้านคนเนี่ยไปทัวร์ลงคุณก็ตายหาแล้ว นะคะ